ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ไส้หมูพะโล้เจค่ะ เป็นเจนะคะทำอาหารเจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไง ทีนี้เราต้องเตรียม หม้อไว้ก่อนค่ะ คือหม้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างทอดเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ในหม้อนี้นะคะ เป็นหม้อ ค่ะ เอ่อ ฟองเต้าหู้ จริงๆฟองเต้าหู้แล้วอยากได้แผ่นบางๆอะค่ะทีนี้ตลาดทุกเจ้าไม่มีเลยก็เลยต้องยอมเอามานะคะ แต่อย่างเนี้ยมันก็พอใช้ได้ แต่นี้มันมันม้วนไหลม้วนหนึ่งเกินมันก็ดูไม่ค่อยดี ถ้าเป็นแผ่นบางๆทอดแล้วฟูมากเลยสวยค่ะ อันนี้ทอดแล้วจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ไฟ ร้อนแล้วค่ะ ต้องน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ บี บีไฟอ่อนนะให้น้ำมันร้อนแล้วบีไฟอ่อนหน่อยนึงมันจะได้ ไม่ไหม้นะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นแผ่นบางแล้วก็จะฟูสวยเลยค่ะ อันนี้มันม้วนกันก็เลย ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ ต้มแล้วก็ใช้ได้อร่อยเหมือนกัน ทีนี้เราก็พักไว้ในหม้อนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเอาไส้หมูค่ะ ไส้หมูเนี่ยค่ะลงไปทอด พอเตรียมแล้วเราก็จะพักใส่หม้อ ใส่หม้อเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทอด เต้าหู้นะคะ อันนี้เราไปซื้อเป็นเต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้แข็งหน่อยแข็งหน่อยนึงค่ะ แล้วเราก็หั่นเป็นแปดชิ้นนะคะ เต้าหู้ก้อนหนึ่งหั่นเป็นแปดชิ้นค่ะ แล้วก็มาทอดเหมือนกัน ทีนี้เราทอดทุกอย่างพักไว้ในหม้อแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาทำตัวพะโล้ค่ะ เราจะใช้พะโล้นี่เราจะทำแบบสูตรโบราณนะคะ ต้องทอดเห็ดหอมก่อนนะคะ เห็ดหอมนี่เราจะมาต้มก็ต้องทอดซะก่อนนะคะ พอแช่น้ำนิ่มแล้วเราก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ บีบให้แห้งนะคะ แล้วก็มาทอดน้ำมัน มันถึงจะหอมแล้วก็มีความเหนียวนุ่มอยู่ในตัว จะทานอร่อยนะคะ ถ้าไม่ทอดเลยไม่อร่อยค่ะ อ่าเห็ดหอมทอดแล้วมันก็กลิ่นมันก็หอมขึ้นมานะคะ หอมมากค่ะ แล้วก็ ใช้ได้แล้วเลยแล้วก็ปิดไฟแล้วก็มาพักไว้ในในหม้อนะคะที่เตรียมไว้ค่ะ ทีนี้น้ำมันเราก็ตักขึ้นมาหน่อยนึง ไม่ต้องใช้เยอะ นี่มาตำมาทำตัว ตัวพะโล้นะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆผัดจนน้ำตาลมันละลายเลยค่ะ เคี่ยวจนให้ออกสีน้ำตาลเลยนะคะ มันจะได้หอมค่ะ แต่ระวังไหม้นะคะ อย่าให้ไหม้นะคะ นี่ค่ะ พอไฟแรงเราก็ต้องปิดไฟก่อนนะคะ อย่าให้ไหม้ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาซีอิ๊วใส่ลงไป เมื่อกี้พูดไม่ทันซีอิ๊วขาว สูตรหนึ่งนะคะ ประมาณ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะ เนี่ย เมื่อกี้ประมาณหนึ่งทัพพีนี่นะคะแต่เราจะเติมอีกนิดนึงอุ้ยอันนี้สีอันนี้ซีอิ๊วดำนะคะ นี่ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เมื่อกี้ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีกับอีกนิดนึงนะคะแล้วอันนี้ซีอิ๊วดำ ค่ะอันนี้มัน ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็จะตักใส่หม้อนะคะ นี่น้ำล้างกระทะแล้วก็เทใส่หม้อนะคะ นี่น้ำกระทะ ล้างกระทะเราก็เทใส่ในหม้อค่ะ ค่ะทีนี้เราก็จะเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวอีก สักหน่อยหนึ่งนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ใส่พริกขี้หนูแดงนะคะ ใส่ทั้งเม็ดเลยนะคะ ค่ะดูแล้วก็เอ่อได้ได้ที่แล้วนะคะ ของทุกอย่างก็นิ่มแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวสุกใส่จานนะคะ ค่ะพะโล้ไส้หมูปลอม ทำจากหมี่กึ่งนะคะ อาหารเจค่ะ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้า